โรคเกาต์อาการเป็นอย่างไร เกิดจากอะไร อาการของโรคเกาต์มีอาการปวดเฉียบพลันบริเวณข้อต่อบริเวณอื่นๆ เช่น ข้อเท้า ข้อเข่า ข้อศอก ข้อมือ และข้อนิ้ว มีอาการบวม อักเสบ แดง ปวดร้อน ทำให้ลำบากเมื่อขยับข้อต่อหรือการถือของที่มีน้ำหนัก รู้สึกเคลื่อนไหวลำบาก เนื่องจากความเจ็บปวดและอาการบวม ส่งผลทำให้เคลื่อนไหวร่างกายได้ลำบาก อาการปวดซ้ำๆ อาการปวดมักจะเป็นเป็นหายหายๆ และมีระยะที่อาการทุเลาลง เมื่อเวลาผ่านไปก็อาจมีความถี่และความรุนแรงของอาการมากขึ้น หากไม่ได้รับการรักษา ปุ่มโทไฟ เป็นอาการระยะยาวของโรคเกาต์เกิดเมื่อก้อนยูเรตจับตัวเป็นก้อนเล็ก แข็งเรียกว่าปุ่มโทไฟ บริเวณข้อต่อหากปล่อยไว้อาจทำให้อาการแย่ลง และทำให้ข้อต่อเสื่อมสภาพลงในที่สุด มีไข้ หนาวสั่น ผู้ป่วยโรคเกาต์บางคนอาจมีไข้ หนาวสั่นระหว่างอาการปวดเฉียบพลัน โดยเฉพาะช่วงที่อาการกำเริบรุนแรง สาเหตุของโรคเกาต์ร่างกายจะสร้างกรดยูริกออกมาตามธรรมชาติเมื่อสลายสารพิวรีนที่พบในอาหารและเครื่องดื่มบางชนิด โดยจะมีไตที่ทำหน้าที่กรองกรดยูริกออกจากเลือด และขับออกร่างกายผ่านการปัสสาวะ โรคเกาต์เกิดจากร่างกายสะสมกรดยูริกที่เป็นส่วนเกินในร่างกายไว้มากเกินไป หรือเกิดจากการที่ไตไม่สามารถขับกรดยูริกออกจากเลือดได้เร็วเพียงพอทำให้ร่างกายมีระดับกรดยูริกในเลือดสูงทำให้กรดยูริกตกผลึก หรือที่เราเรียกกันว่าผลึกยูเรตจับตัวบริเวณข้อต่อ เมื่อจับตัวเป็นก้อนมากขึ้น จะทำให้เกิดอาการปวดบวมอย่างเฉียบพลัน ปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคเกาต์เกิดจากการทานอาหารที่มีพิวรีนสูง เช่น เนื้อแดง เครื่องใน ปลาบางชนิด แอนโชวีหรือซาดีน หอยแมลงภู่ หอยเชลล์ หรืออาหารทะเลที่มีพิวรีนสูง และไก่งวง เป็นต้น รวมไปถึงการดื่มเครื่องดื่มที่มีพิวรีนสูง เช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง และในเรื่องของเพศ โรคเกาต์มักจะเกิดขึ้นกับเพศชายมากกว่าเพศหญิง ในผู้ชายโรคเกาต์อาจเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น ในผู้หญิงมักเกิดขึ้นหลังเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน อายุยิ่งอายุมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคเกาต์มากยิ่งขึ้นเช่นกัน โรคอ้วน การมีน้ำหนักมากเกินไป หรือเป็นโรคอ้วน มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเกาต์ได้มากกว่า โรคเรื้อรัง เช่น โรคความดันสูง โรคเบาหวาน โรคไต ภาวะเมตาบอลิกซินโดรม รวมไปถึงยาบางชนิด เช่น ยาขับปัสสาวะ แอสไพริน ยากดภูมิคุ้มกันบางชนิด หรืออาการบาดเจ็บบริเวณข้อต่อและการผ่าตัด รวมไปถึงการขาดน้ำ การดื่มน้ำไม่เพียงพอจะทำให้ร่างกายขาดน้ำ ซึ่งแน่นอนว่าโรคเกาต์เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ ยาที่ใช้รักษาโรคเกาต์ ยาแก้ปวดข้ออักเสบ กลุ่ม เอ็นเซด อย่างไอบูโปรเฟน นาพรอกเซน หรืออินโดเมทาซิน ที่สามารถช่วยลดอาการอักเสบ ระหว่างอาการกำเริบเฉียบพลัน โคลชิซิน ใช้เมื่อมีอาการปวดเกาต์หรือมีอาการอักเสบ โดยเฉพาะเมื่อยาแก้ปวดข้ออักเสบกลุ่ม เอ็นเซด ไม่ช่วย ยาลดระดับกรดยูริก เช่น อัลโลพูรินอล หรือฟีบัคโซสตัตที่ช่วยลดอัตราการเกิดอาการเฉียบพลัน และป้องกันการตกผลึกยูเรต แต่ยาลดระดับกรดยูริกนั้นจะแนะนำให้ใช้กับคนที่มีอาการกำเริบเฉียบพลัน รุนแรงหรือมีอาการภาวะแทรกซ้อน โรคเกาต์ดูแลอย่างไร เพื่อลดความเสี่ยงดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนไลฟ์สไตล์การกิน สอง ควบคุมน้ำหนัก สาม ลดกิจกรรมที่อาจมีความเสี่ยงต่อการกำเริบ การตรวจเช็คโรคเกาต์อย่างสม่ำเสมอ แต่หากท่านทำไม่ได้ เรามีอีกหนึ่งทางเลือก ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร มิกไนท์พลัส ห้า แคปซูล หลังอาหารเช้า เย็น เพื่อลดการอักเสบ อาการบวม น้ำผักผลไม้สกัดกรีนพลัส ผสมน้ำ สิบ มิลลิลิตร ต่อ หกร้อย มิลลิลิตร ดื่มวันละ สองถึงสาม ขวด เพื่อขับกรดยูริก ปรับความเป็นกรดในเลือด ปรับเลือดเป็นด่าง และกรีนพลัส ห้า แคปซูล หลังอาหารเช้า เย็น เพื่อควบคุมการปวด ลดการเจ็บปวดและอาการบวม เท่านี้ผู้ป่วยโรคเกาต์ก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ